บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนหรือ CPF ร่วมดูแลสังคมและชุมชนในภาวะโควิด -19 เดินหน้าโครงการอาหารปลอดภัยจากใจสู่ชุมชนต่อเนื่องนำรถ CPF Food Truck อุ่นร้อนข้าวกล่องพร้อมทานบริการถึงชุมชนและผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนเขตบางพลัด นายวุฒิชัยสิทธิปรีดานันท์รองกรรมการผู้จัดการอาวุโสด้านความรับผิดชอบต่อสังคมและการพัฒนาอย่างยั่งยืน CPF เปิดเผยว่าโครงการอาหารปลอดภัยจากใจสู่ชุมชนเป็นส่วนหนึ่งของการมีส่วนร่วมดูแลสังคมโดยเฉพาะในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ได้ทำหน้าที่ของบริษัทเอกชนตามหลักการหน้าที่พลเมืองดีในการผลิตอาหารปลอดภัยร่วมกับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นำรถ CPF Food Truck ให้บริการอุ่นร้อนข้าวกล่องพร้อมรับประทานในพื้นที่ชุมชนในกรุงเทพมหานครเพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 โดยเฉพาะกลุ่มผู้มีรายได้น้อย
ก็เรื่องของการส่งอาหารปลอดภัยจากใจสู่ชุมชนนะครับ ก็เป็นสิ่งหนึ่งนะครับในความรับผิดชอบต่อสังคมของ CPF ที่มุ่งมั่นในการสร้างความมั่นคงทางอาหารให้กับพี่น้องของเรานะครับ รวมถึงนะครับการสนับสนุนแก้ไขปัญหาโรคระบาดโควิดที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน พวกเราก็ต้องสู้ไปด้วยกันนะครับ เพื่อให้บ้านเมืองของเรากลับมาสู่สภาวะปกติ ก็ขอเป็นกำลังใจกับพี่น้องชาวไทยทุกคนนะครับ
นอกจากนี้ในวันที่ 8 มิถุนายน CPF ร่วมกับสมาคมตำรวจและสมาคมวิชาชีพผู้ขับขี่รถยนต์สาธารณะแท็กซี่นำข้าวกล่องอุ่นร้อนพร้อมทานให้บริการแก่พี่น้องแท็กซี่เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนและช่วยลดภาระค่าครองชีพในช่วงวิกฤตโควิด